Believe the time is ours forever.
มิว Fury วันปัตตภีเดือดเอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิว Fury นะครับผมวันปัตตภีเดือดนะครับพร้อมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่3นะครับเปิดวันที่ 2 ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์รีวิวมาแล้วทุกคนครับผมเซิร์ฟนี้ก็จัดอยู่ในเซิร์ฟแนวจัดแจกหนัก bug น้อยเล่นยาวนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟแนวแจกหนักนั่นเองนะครับทุกคนเพชรแดงยืนออนไลน์เซิร์ฟนี้รับไปเลย1นาที 20,000 เพชรนะครับแล้วก็ของจัดแจกฟรีครั้งแรกนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยเด้งเข้ามาในตัวเดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับเข้ามาก็จะเจอผู้เล่นที่แบบยืนปั้นตัวกันอยู่นะครับเซิร์ฟที่รีวิวก็จะเป็น S ที่2นะครับผมที่เข้ามารีวิวนะนี่ก็จะมีเหล่านะครับหนุ่มหล่อสาวสวยแต่งตัวละครหล่อเท่นะครับก่อนในเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่าล้ำแล้วก็มีการอัปเกรดเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยโอ้โหทุกคนดูคนนี้ฮะแต่งตัวครับเฮ้ยเดี๋ยวอาวุธอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลยนะฮะ ยังจำครับนี่เป็นอาวุธดวงดาวแน่ๆเลยทุกคนแต่ว่าประยุกต์เป็นอาวุธ2มือดาบโคตรใหญ่อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นผู้เซตโหดออนเมยออนอยู่ด้วยนะครับโอ้โหนี่คือสัตว์ขี่ที่เขาใช้งานแอบมา spoil ตัวละครชาวบ้านนะครับอันนี้เป็นของ rare แน่ๆเลยทุกคนโอ้โหออฟ5 8 9ออฟนะฮะอุปกรณ์สวยมากแล้วก็เป็นขั้น200ครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะอุปกรณ์ขั้น200บวก20และล่า80รูปแบบอุปกรณ์สวยมากทุกคนดูโอ้โหภาพโคตรสวยอ่ะของแจกฟรีนะครับมีปีกระดับ12มีตาความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาให้เราฟรีนะครับแล้วก็มีมุกคาบประสบการณ์แจกมา250นะครับมีชุดแฟชั่นมีอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาให้เราเป็นออฟสีทองนะครับฟรีนะครบเซตเลยนะจะเป็นขั้น10นะครับแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์แรกเริ่มต้นขั้น13แจกมาให้เราฟรีนะฮะนี่ใส่มุกคาบประสบการณ์ไปเลยนะครับมีกล่องเลื่อนขั้นแล้วก็ของแรกนะครับนี่มียันแจกมาด้วยขั้น30ยันราชาสายฟรีนะครับหรือว่ายันสายฟรีนั่นเองนะครับออฟ 2% มีปีกแฟชั่นรอยเท้าของแฟชั่นจัดแจกมาให้เราฟรีครั้งแรกพอประมาณนะครับให้ได้ปั้นตัวครั้งแรกนะฮะทุกคนครับใส่ปีกสิฮะรออะไรโอ้โหแจกเยอะขนาดนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคืออุปกรณ์เซิร์ฟนี้สวยมากเลยนะครับแล้วก็มีผลไม้นะครับ40ลูก1ลูก500 status มีตาความสำเร็จชื่อเสียงจัดแจกมาฟรี Magic Crystal วิญญาณดาวนะครับจัดแจกมาให้เราด้วยของแรกเริ่มต้นมีตาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมเลื่อนขั้นของแรกกิจกรรมในค้าที่จัดแจกมาให้เราฟรีนอกเหนือจากนั้นมีเซตสัตว์ขี่แล้วก็เซตพูดแจกมาให้เราฟรีด้วยสัตว์ขี่เฮ้ย สัตว์ขี่แจกมาออฟ max ออฟเป็น10บวกเลยอะแล้วก็ max หมดเลยนะเฮ้ยโคตรโหดมหาปลัยไส้ครับทุกคนดูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว สัตว์ขี่เขาแจกแบบออฟโคตร max เลยทุกคนดูเซตพูดมีอะไรเอ่ยเซตพูดออฟ 2%เล่นแร่แปรธาตุนะครับ BP หลักแสนนะฮะแจกมาครบเซตนะครับผมนอกนั้นก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะเซิร์ฟนี้แจกขนาดนี้คือว่าเข้ามาปุ๊บสร้างตัวละครไปตีบอสได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ลองดูซิว่าเราจะเกิดใหม่ได้ถึงคลาสอะไรใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้หรือไม่ลองเกิดใหม่ดูครับเกิดใหม่นะครับกับการกินมุกข้ามประสบการณ์ไป 250 ถึงคลาส10เพราะฉะนั้นแล้วกินผลไม้ได้เลยครับทุกคนอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมไปครับเขามีกิจกรรมไลค์แชร์นะครับแจกให้เราฟรีด้วย 1,000 ล้านติดตามได้เลยข้างล่างคลิปวิดีโอ description นั่นเองนะครับมาผมกินผลไม้ไปเรียบร้อยแล้วใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้เป็นขั้น 14 จะแจกมาให้เราฟรีนะครับออฟ 2% แล้วก็ออฟเจาะธาตุสีทองด้วยนะครับคือแบบยังโหดอะของแบบยังฟูนะฮะเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าสายแจกหนักต้องไม่พลาดแน่ๆเลยกับเซิร์ฟแนวนี้นะฮะออฟสีทองสวยมาก BP อยู่ที่ 10 ล้านครับทุกคนฮะ พลัง 10 ล้านนี่คือแบบไม่ธรรมดาแล้วนะเป็นของที่แบบแจกฟรีให้เราด้วยนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปรีวิวรายละเอียดกิจกรรมในคากันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรแจกให้เราเพิ่มเติมหรือเปล่าขอเป็นของแฟชั่นใหม่ๆได้ปะ อยากจะได้จังเลยตอนนี้พลัง 10 ล้านแล้วคือโหดเกินแล้วอ่ะตีใครก็ได้นะตอนเนี้ย ของแจกฟรีกิจกรรมคานะครับแจกมาเป็นอาวุธแฟชั่นพอดีเลยเมื่อกี้เราใส่ปีกกับชุดแฟชั่นไปแล้วนะครับมีอาวุธแฟชั่นแจกมา2ชิ้นนะครับ2ประเภทนะครับเป็นอาวุธเดี๋ยวอาวุธแฟชั่นธนู <laughs> โอ้นะครับนี่แล้วก็จะเป็นอาวุธแฟชั่นคริสต์มาสนะครับมี SP 2.0% ครบเซตนะทั้งชุดอาวุธกับปีกแฟชั่นแจกให้เราฟรีนั่นเองนะครับผมแม่จัดเต็มจริงๆส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคามีอะไรบ้างครับผมเทศกาล login ได้รับเป็นปีกแฟชั่น7วันปีกไม่เหมือนกันเลยนะครับผมฟรีจำนวน5ปีกนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นเติมเงินราชานั่นเองนะครับได้รับเป็นฉายาราชาเติมนะครับได้รับเป็นสัตว์กีนะฮะโอ้โหเทพมังกรได้รับเป็นฟีนิกซ์สายเติมเงิน BP 300,000 หรือว่าพลัง 300,000 นะครับออฟ5โหดที่สุดของแรกนะครับอาวุธแฟชั่น ชุดแฟชั่นเปกแฟชั่นตันนะฮะ50 ชิ้นราชาสายฟรีก็จะ drop ลงมาเป็นฉายานะครับเป็นสัตว์คีแล้วก็จะเป็นพวกของแฟชั่นที่ drop ลงมาเป็น10 ชิ้นนั่นเองนะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะฮะได้รับเป็นตาศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่พร้อมด้วยยันในโปรสุดแถวนะครับยัน80นะฮะออฟจอธาตุ 13% นะครับแล้วก็จะมีออฟ5เขียวด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์สัตว์ขี่สูงสุดแจกมาขั้น 60 ออฟ 5% 8 ออฟบวกนะครับออฟ4ทองเรียกได้ว่าสายเติมเงินก็คุ้มโคตรเลยนะฮะโปรโมชั่นเติมเงินรายวันได้รับเป็นเพชรรอยเท้านะครับของแฟชั่นที่เน้นๆเป็นของแฟชั่นกับตัวแฟชั่นสัตว์ขี่ผลไม้นะครับเติมเงินสะสมได้รับเป็นของอัปเกรดตัวกับของแฟชั่นของแรกเซต2นะครับเป็นผลไม้บัตร VIP นะครับแลกเป็นฉายานะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้นนะครับตาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เซตออฟพิเศษนะครับเติมสะสมขั้น 30นะฮะออฟสีทอง โหทุกอาชีพเลยนะครับโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันได้รับเป็นของแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นแต้มเติมเงินสามารถนำมาแลกเป็นพวกสัตว์ขี่มุกคาบประสบการณ์ได้นั่นเองนะครับแต้มเติมเงินเอามาแลกเป็นเครื่องประดับแลกเป็นปีกได้นะครับผมแต้มเติมเงินเอามาแลกชุดแฟชั่นได้นะครับหรือว่าเป็นอาวุธแฟชั่นได้แต้มเติมเงินสามารถเอามาแลกเป็นสัตว์ขี่แฟชั่นแลกรอยเท้านะครับผมหรือว่าจะเป็นแลกของสายเติมเงินนะฮะนี่ได้เลยนั่นเองแลกของสายฟรีด้วยนะครับฟาร์มของจากกิจกรรมบอสมอนสเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นแลกตาสัตว์ขี่นะฮะได้นะครับเป็นฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดด้วยเซิร์ฟนี้มีนะครับข้างล่างก็จะเป็นแลกพูดสายเติมเงินนะฮะสายฟรีแยกจำแนกประเภทแตกต่างกันไปเลยนะครับแล้วก็แลกสัตว์ขี่นะครับให้เราใช้งานสัตว์ขี่แบบเติมเงินสัตว์ขี่แบบราชาเติมสัตว์ขี่แบบฟาร์มแล้วก็ยันป้องกันตัวนะครับแบบฟาร์มแล้วก็แบบเติมเงินแยกประเภทกันแบบชัดเจนเลยนั่นเองนะครับนี่ข้างล่างสุดก็จะเป็นแลกพวกแฟชั่นสัตว์ขี่แลกเฟิร์นสติต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมอบของขวัญกับรับของขวัญระหว่างผู้เล่นให้เราร่วมสนุกกันอีกด้วยนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ Mu Fury นะครับผมเซิร์ฟแนวจัดแจกหนักวันปัตตภีเดือดนะฮะใครที่ชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้จัดได้เลยนะครับบอกเลยว่าเด็ดมากเซิร์ฟนี้นะฮะด้วยลูกเล่นแล้วก็ของแจกค่อนข้างหนักนะครับส่วนร้านค้าไอเทมมอลเซิร์ฟนี้มีของขายทั่วไปจิปาถะในราคาที่จับต้องได้นะครับเทียบกันแล้วกับเพชรเด้งยืนออนไลน์เนี่ยก็ถือว่ามาซื้อได้ไม่ยากเลยนะครับคนเล่นเยอะด้วยเซิร์ฟนี้นะฮะคนเต็มเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับโอเคของ drop monster เซิร์ฟแนวนี้ผมเดาๆนะน่าจะเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองตีดูนะฮะอ๋อเจอแล้วแม่มดตีฟันไปหนึ่งที ร่วงไปรอยนะครับของ drop ชาร์จไปฮะเพราะว่าเราตีได้ยันบอสเลยนะตอนเนี้ย <laughs> จริงๆตีได้ยันบอสเลยนะทุบไปสิครับผมทุบไปสิครับมาลองดูฮะฟันไปหนึ่งทีครับผมร่วงไปสินี่ของ drop เยอะครับของ drop ก็จะลิงก์แลกกับกิจกรรมในขานั่นเองครับผมประมาณนั้นฮะคลิปรีวิวประจำสัปดาห์ Mu Fury นะครับผมใครสนใจจัดได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอคลิปนี้ประมาณนี้ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ